บีน้ำทิพย์โต้ย้ายช่องหลังหวนเล่นละครช่องสามยันยังไม่คิดจัดงานแต่งมองเสียดายเงินค่ะบีน้ำทิพย์โต้ย้ายช่องหลังหวนเล่นละครช่องสามยิ้มรักแฮปปี้แต่ยังไม่คิดจัดงานแต่งมองเสียดายเงินในตอนนี้สร้างครอบครัวแล้วค่ะเล่นเอาแฟนๆฮือฮากันเลยทีเดียวสำหรับนักร้องนักแสดงสาวบีน้ำทิพย์หลังเปิดตัวร่วมแสดงในละครใหม่ของทางช่องสามเรื่อง The Idol Game เกม Idol ล้มตัวแม่ซึ่งถือเป็นการหวนกลับมาร่วมงานกับทางช่องสามอีกครั้งในรอบแปดปีงานนี้ทำเอาแฟนๆต่างสงสัยว่าเจ้าตัวได้หมดสัญญากับทางต้นสังกัดเดิมและย้ายช่องแล้วหรือเปล่าล่าสุดในวันนี้ค่ะ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานเปิดตัวละครเรื่อง The Idol Game เกม Idol ล้มตัวแม่ บีน้ำทิพย์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ยังมีสังกัดเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่แต่ตนสามารถร่วมงานกับได้ทุกสังกัดไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดๆเพราะทางช่องเปิดโอกาสในนักแสดงในช่องได้ออกไปหาประสบการณ์และโอกาสในการเติบโตทางด้านการแสดงซึ่งเวลาที่เล่นช่องอื่นก็มักจะมีโอกาสได้เจอทีมงานใหม่นักแสดงใหม่อย่างเรื่องนี้ก็ได้เจอกับพระเอกหนุ่มเจมมาถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะที่ได้รับมาแต่จริงๆตนก็เล่นมาหลายช่องแล้วมองว่าสมัยนี้ถ้าผู้ใหญ่เปิดกว้างให้นักแสดงในช่องได้ลองไปสัมผัสที่อื่นทีมงานอื่นก็อาจจะส่งผลให้นักแสดงเหล่านั้นเติบโตได้มากขึ้นเรียนรู้วิธีการทำงานกับคนอื่นและวิธีการทำงานของคนด้านนอกอีกด้วยปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ราบรื่นดีค่ะและถ่ายละครพร้อมกันถึงสองเรื่องเรื่องรวมไปถึงธุรกิจส่วนตัวที่กำลังไปได้ดีด้วยส่วนในเรื่องของความรักกับแฟนหนุ่มฟลุกสหวัฒน์ที่หลังจากฝ่ายชายขอแต่งงานแล้วนั้นจะมีแพลนจัดวิวาห์เมื่อไหร่สาวบีได้เผยว่าตอนนี้ก็ราบรื่นมากๆค่ะเรื่องธุรกิจที่ทำด้วยก็ไม่มีการทะเลาะเพราะมีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนเรื่องส่วนตัวเรื่องงานอีกฝ่ายก็เป็นคนจริงจังอยู่แล้วเพราะก่อนหน้านี้หายจากการถ่ายทำละครไปช่วงหนึ่งกลับมารอบนี้ก็เลยอยากจะโฟกัสในเรื่องของละครแต่ก็พยายามไปด้วยกันกับธุรกิจส่วนตัวให้ได้ค่ะ แต่สำหรับเรื่องงานแต่งก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ยังคงไม่จัดงานแต่งเพราะมองว่ามันสิ้นเปลืองเงินเก็บเงินไว้ไปเที่ยวหรือฮันนีมูนดีกว่าคือเป็นการตกลงของทั้งสองฝ่ายแล้วก็เป็นความตั้งใจของตนตั้งแต่แรกแล้วมีแค่การสวมแหวนและผู้ใหญ่ก็รับรู้ถือเข้าใจกันค่ะส่วนแฟนๆก็บ่นว่าอยากมางานแต่งบ้างแต่ตนไม่อยากใจอ่อนเพราะอาจจะจัดงานเลี้ยงกินข้าวเล็กๆกันแค่นี้ก็ถือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วล่ะค่ะ